ตอนนี้คนน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยแล้วกันเนาะคนไหนโอเคแล้วกดไลค์หรือกดหัวใจมารัวๆแล้วกัน คนไหนเปดาวมานะครับ เดี๋ยวจะพยายามดูและอ่านชื่อให้นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรนะครับ ใส่หูฟังวันนี้ไม่ได้ทำในห้องทำงานเนาะ มีคำถามนะครับ คนโทรมาถามผมว่า คุณณัฐวุฒิช่วงนี้ไม่เห็นทำเกี่ยวกับพวกคลิป การพัฒนาตัวเองเลย ปกติจะเห็นผมทำเป็นแบบว่าคลิป เกี่ยวกับพวก Facebook แล้วก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่อง mindset ใช่ไหมครับ สลับกันไปสลับกันมา ช่วงนี้บอกตรงนะครับก็ยุ่งๆครับ ก็พยายามที่จะเฟดเวลามาอัดวิดีโอให้ ซึ่งผมมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งคือผมทำวิดีโอ training ให้กับทีมของผมเองด้วยนะครับอ่ะไหนๆอยากจะพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมให้ trick นะครับ ถ้าคนไหนจดได้มีกระดาษก็ลองเอากระดาษมาจดดูแล้วกัน แล้วคุณลองไปทำตามนี้ แล้วดูว่าตั้งแต่หลังจากที่ทำตามที่ผมแนะนำเนี่ยหนึ่งปีผ่านไปชีวิตดีขึ้นไหมหรือมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างง่ายๆเลยคือคุณควรจะต้องมีเป้าหมายก่อน เมื่อวานนี้ผมโคชชิ่งให้น้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นน้องในทีมเนี่ยเขาก็ถามผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจเอาพูดกันตรงๆเลย คือเวลาจะทำอะไรเนี่ยรู้เขาก็รู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนขี้เกียจ พอเป็นคนขี้เกียจเนี่ยเวลาทำอะไรมันก็จะทำได้ไม่นานใช่ไหมครับ เหมือนเราออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะไปออกได้แป๊บๆแล้วเราก็จะเบื่อ หรือเอาง่ายๆว่าก่อนที่จะเริ่มไปออกเราก็จะรู้สึกว่ามัน มันน่าเบื่อ เออไม่ก็ไม่อยากจะทำ ผมก็เลยแนะนำว่าเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยให้เอาพฤติกรรมที่เป็นการพัฒนาตัวเองเข้าไปใส่ในเป้าหมาย คุณลองดูเป้าหมายที่ผมตั้งนะคุณจะสังเกตว่าผมจะมีเป้าหมายที่เป็นพฤติกรรม เช่นผมจะเขียนเลยว่าผมจะไลฟ์สดเดือนละสองครั้ง ผมจะต้องออกกำลังกายสามสิบวัน หรืออย่างปีก่อนนู้นผมตั้งว่าผมจะต้องวิ่งสามร้อยกิโล อะไรประมาณนี้ให้เอาพฤติกรรมอะครับเข้าไปอยู่ในเป้าหมาย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายมันคือแกนหลักของปีนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราสามารถยัดพฤติกรรมลงไปได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณจะต้องทำทำตามนั้นเพื่อให้พฤติกรรมคุณมันสำเร็จ เมื่อพฤติกรรมคุณมันมันสำเร็จเนี่ยไอตัวเป้าหมายมันจะสำเร็จไปด้วย อันนี้คือทริคง่ายๆเลยนะ ตั้งจากเอาเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้ อย่างคุณอยากจะพัฒนาตัวเองด้านไหนอะ เช่นคุณอยากจะเก่งเรื่อง mindset อะคุณตั้งจากการที่คุณเริ่มอ่านหนังสือก่อน แต่เวลาเราตั้งว่าเราจะอ่านหนังสือเนี่ยมันดูยากใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งเราจะอ่านหนังสือ สองเล่มมันดูยากไป ผมแนะนำว่าลองตั้งเป็นหน้า นะครับ เช่นวันนี้จะอ่านหนังสือวันละสิบหน้า ยี่สิบหน้า แบบนี้เป็นต้น เมื่อก่อนเนี่ยผมตั้งเป้านะครับ แบบนี้เลย ผมตั้งเป้าว่าในหนึ่งวัน ผมจะต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆวันละหนึ่งเรื่อง เรื่องละหนึ่งชั่วโมง และเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำ ผมใช้ทริคนี้มา ช่วงห้าปีแรกนะครับ แล้วผมก็แนะนำให้หลายๆคนไปลองทำดูนะ เอาแค่วันละหนึ่งชั่วโมงครับ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆวันละหนึ่งเรื่อง เรื่องละหนึ่งชั่วโมง และเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำแค่นี้คุณก็จะเก่งกว่าเดิมแบบไม่เห็นฝุ่นละ นะครับ อันนี้คือทริคในการพัฒนาตัวเองอย่างง่ายคือหนึ่งมีเป้าหมายก่อน เอาพฤติกรรมเข้าไปยัดในเป้าหมาย นะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพราะสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่มีเป้าหมายคุณจะไม่รู้ว่าคุณทำไปทำไม why ไม่ชัดตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไปทำไมเดี๋ยวไม่นานก็เลิกทำ ถูกไหมครับ อ่าอันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยผมอยากให้คุณหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ผมมีเวิร์กช็อปง่ายๆให้ลองประเมินตัวเองดู นะครับ เอ่อเวลาเราได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับเราเขียนเราขีดเป็นช่องนะครับขีดเป็นช่องแบบแบบเนี้ย ให้มันมีซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับแล้วก็เขียนซ้ายบนนะครับให้เขียนหัวข้อว่า อะไรที่ทำมากเกินไป อะไรที่คิดว่าทำมากเกินไป แล้วมันไม่พัฒนาตัวเองอะเขียนมันออกมาให้หมด เช่นคุณดูซีรีส์มากเกินไป คุณนอนมากเกินไป เออเขียนออกมาให้หมดเลยนะ เขียนมาให้หมดเลยยิ่งเยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนี่คือช่องซ้ายบนนะครับช่องขวาบน ให้เขียนอะไรที่ทำน้อยเกินไป นะครับที่จะพัฒนาตัวเองอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังยังทำไม่มากพอยังทำน้อยแต่ไม่ใช่ไม่ทำเลยนะครับเอาที่ทำน้อยเช่น บางคนก็บอกว่าออกกำลังกายสมมติคุณตั้งเป้าคุณจะลดน้ำหนักคุณอาจจะเขียนว่าออกกำลังกายที่ทำน้อยเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ออกแบบสม่ำเสมอ ลอง list มันออกมาครับ อ่าอันนี้คือช่องขวาบนนะช่องซ้ายล่าง อะไรที่ยังไม่ได้ทำเลย โดยให้เราหาไอดอลสักคนหนึ่ง อะไรที่คนสำเร็จเขาทำแล้วเรายังทำไม่ได้ ไป list มันออกมา เมื่อก่อนผมทำแบบนี้เลยนะ ตอนสมัยผมเข้ามาในวงการที่คนทำออนไลน์กันเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ตั้งเป้าเนาะ ว่าเฮ้ยเราก็อยากสำเร็จในวงการเนี้ยอยากจะมีชื่อเสียงในด้านของ internet marketing เนี่ยทำไงดีวะ ก็ไปหาไอดอลมาคนหนึ่ง แล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยแม่งทำอะไรเป็นบ้างไอคนนี้แม่งพูดหน้ากล้องได้ไว้คนนี้แม่งทำ powerpoint ได้คนนี้แม่งเอ่อตัดต่อวิดีโอได้คนนี้แบบเป็นนักพูดเป็นนักเขียนอะไรก็ว่าไปอ่ะผมแม่งก็ list มันออกมาให้หมดเลยว่าอะไรที่คนสำเร็จแม่งทำได้แล้วผมยังทำไม่ได้ผมเขียนออกมาหมดเลยแล้วผมไปฝึก มีคนบอกกินเยอะเกินไป <laughs> เออ อันนี้ช่องซ้ายล่างนะครับซ้ายบนน้อยเกินไปขวาบนมากเกินไปซ้ายล่างไม่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ช่องขวาล่างครับคือวิธีการแก้ปัญหาครับ เขียนเองตอบเองเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคุณทำเวิร์กช็อปนี้สำเร็จนะครับในกระดาษหนึ่งแผ่นที่คุณเขียนออกมาเนี่ย คุณจะได้คำตอบว่า ชีวิตคุณณตอนนี้มันเอนไปทางไหนมากที่สุด ถ้าคุณบอกว่าไอ้ที่บอกว่าทำมากเกินไปเนี่ยแม่งมียี่สิบข้อทำน้อยเกินไปแม่งมีสองข้อไอ้ที่ยังไม่ได้ทำเลยคือยังไม่มีเลยนี่คือชีวิตแบบเสี่ยงแล้วนะ เสี่ยงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาจบที่ข้อด้านขวาครับช่องขวาล่าง เขียนเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาจะแก้ยังไง เขียนเองตอบเองครับ สุดท้ายไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราครับ เวิร์กช็อปนี้นะครับผมพยายามจะให้หลายๆคนลองฝึกทำดูนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะไปเรียนกับใครมาก็แล้วแต่จะไปเรียนคอร์ส เอ็น แอล พี ไปเรียนกับ life coach ไปลงคอร์สแบบแพงๆไม่มีใคร เปลี่ยนชีวิตคุณได้นอกจากตัวคุณเองครับ ผมก็ยังคงย้ำคำนี้เสมอนะเวิร์กช็อปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปในการประเมินตัวคุณนะครับ คนไหนที่จดให้เพื่อนได้ก็จดไว้ละกันเดี๋ยวจบไลฟ์ผมจะปักหมุดโพสต์นั้นไว้ให้นะครับหนึ่งอยากพัฒนาตัวเองตั้งเป้าหมายก่อนปีนี้อยากอยากเป็นอะไรอยากได้อะไร ผมตั้งเป้าหมายทุกปีนะครับถ้าคุณสังเกตที่ Facebook ผมเนี่ยทุกวันที่หนึ่งมกราหรือช่วงต้นปีเนี่ยผมจะประกาศเป้าหมายว่าปีนี้ผมจะทำอะไรบ้าง แล้วทุกวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยผมจะมาสรุปว่าปีนี้ผมทำได้กี่ข้อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดู อย่างน้อยไม่ต้องเป็นคนเก่งที่ทำได้ทุกข้อแต่ถ้าเกิดปีหนึ่งคุณทำได้สักครึ่งหนึ่งของที่คุณตั้ง ชีวิตคุณก็ดีปีละปีปีละห้าหกอย่างของของสิบอย่างที่คุณตั้งแหละถูกไหมครับแล้วคุณลองค่อยๆสะสมไอ้ความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างผมผมตั้งปีหนึ่งสิบข้อสิบเอ็ดข้อเงี้ยปีหนึ่งผมทำได้เจ็ดข้อแปดข้อสิบข้อแสดงว่าตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาชีวิตผมดีขึ้นปีละ หกเจ็ด อย่างทุกปีเลยถูกไหมครับไม่มีไม่มีจนลง นะครับอันนี้คือทริคง่ายๆ แล้วก็ถ้าอันไหนขี้เกียจเอาพฤติกรรมมายัด แค่นั้นเองมันก็จะเลิกขี้เกียจเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเป้าหมายคุณมันชัดเจนมากพอเนี่ย คุณจะไม่มีข้ออ้าง ผมเคยพูดไปแล้วว่า เวลาคนพูดถึงความสำเร็จเนี่ยหรือพูดถึงความร่ำรวยเนี่ยผมมักจะถามเสมอเลยนะ ความฝันกับข้ออ้างอะอะไรใหญ่กว่ากัน ถ้าคุณยังตอบว่าข้ออ้างใหญ่กว่าก็อย่าไปฝันครับ อย่าไปฝันครับไม่มีประโยชน์ เพราะมันจะไม่มีทางเป็นจริง ถูกไหม สุดท้ายเนี่ยเราจะยังไม่ลำบากตัวเองมากพอมันจะไม่ถีบตัวเองขึ้นมา มันจะมีข้ออ้างพรั่งพรูออกมาเต็มเลยแต่ถ้าเราคิดว่าเราจนพอแล้วเราลำบากพอแล้ววันนั้นล่ะครับมันจะเริ่มฉุกคิดที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น นึกภาพไหม อ่าแล้วก็เมื่อกี้ผมให้เวิร์กช็อปไปลองทำดูใช่ไหมครับประเมินตัวเองดูแล้วลองไปแก้ปัญหาดูว่าปีนี้อยากพัฒนาตัวเองด้านไหนเนี่ย ไปลองดูครับ หาไอดอลสักคนหนึ่งดูว่าคนคนนี้ทำอะไรเป็นบ้างแล้วคุณลอง list ออกมาว่าอะไรที่เขาทำได้แล้วคุณยังทำไม่ได้ไปฝึกเรื่องนั้น แค่นี้ก็เก่งขึ้นละค่อยๆทำไปครับวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงสะสมสะสมชั่วโมงบินไปเรื่อยๆนะครับมีคนบอกจนจนเข็ดแล้วจ้า <laughs> อันนี้ก็เป็น trick นะครับที่ผมใช้จริงๆมา แปดปี นะครับจนมาเป็นทุกวันเนี้ยก็ยังทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ trick นี้อยู่ นะครับต้นปีตั้งเป้าหมายอันไหนที่ไม่ชอบเอาไปยัดในพฤติกรรมเสร็จแล้วมาเขียน workflow ของตัวเองว่าอะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปยังไม่ทำแล้วก็แก้ปัญหา โอเคไหมคนไหนที่ฟังแล้วเก็ตนะครับก็ปักหมุดให้เพื่อนด้วยแล้วกัน ตื่นมาเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านครับสวัสดีครับ